สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้
อ่าสบายดีพี่น้อง
อ สบายดีไหมเต้ไอ้เต้ย
สบายดี พี่น้อง
สบายดีป่าลุงป่าลุงป่าลุง
เอ๊ะมื่อนี้กับพาหลาน อ่าไป กำลังเดินทางไปสวรรณเขต ไปหาบ ไปหาบเครื่องฝากอืมเครื่องฝากหรือของฝาก
ของฝาก <laughs> จากพ่อแม่เพิ่นพี่น้องเลย
จากพ่อแม่ข้าวอาเต้ อาเต้ยเออ เพิ่นกะจักฝากหยังแลทาเบิ่งเด้อพี่น้องมีหยังเนาะ มีหยังแหน่อาเต้ยอยากได้หยังแหน่ลูก
ได้
แน่มาพี่นะเต้ แน่มาพี่เออ
ขนม
มีหยังแหน่แม่จะว่า
มีรถแล้วก็มีของเล่นแล้วก็มีขนม
เออมีรถมีของลิ้นแล้วก็มีขนม
คิวรถสวรรณเขตมุกดาหารพี่น้อง
ขับรถ
ประวงเพิ่นก็ขับรถ แล้วก็ มีหลานสองคน เออ ร้องเพลงแม่เตย
เปิดตาใจ โอ้ย ป้อมป้อมผมยาเขียวทอง ตา ตานา ตัว ตาแดง
โอ้ยม่วนเด
ม่วนหลายม่วนหลาย้ ตบมือให้แน
ตบ่มือตบมือตบมือเอ้ย เพลงตกกระต่ายพี่น้องเอ้ยเพลงแบ้ปะนี่ เพลงแบ้
แม่
ดังๆเด้อ
ไอ้น้อง ได้
เออ ตัวหนึ่งห้องว่า แนวใด
ตัวนี้
ตัวหนึ่งตัวที่สองห้องว่า
แม่
แม่ แม่
เอา โอ้ ห้องดังแต่แบ่บัดเดียว
แม่
อ่า
เชื่อลูกตกที่
มีแบ
แม่น้อยดีใจหลาย้เนาะ
เออ
แม่น้อยดีใจหลายสิได้ไปครับเครื่อง
จะไป ไปหมด
โอ้บันมามาจังเลยมาจังเลย เออเพิ่นนี่มาหอดชวนนกกระจอกเทศเลยพี่น้อง
พี่น้อง
เออหอดชวนนกกระจอกเทศแล้วเพิ่นเคยไปเพิ่นกะ เอออยากแว่แล้วพี่น้องเอ้ย
อ้าว
มีแบ้สามไอ้น้อง มันหักห้องดังก้องไปไกลหรอวะ
โนเม็ดเพชรตำบอย
เอาเพลงแบดบอยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
แล้วผู้ชาย
แบดบอย
แบด บอย แบดบอย
คักหลายคักหลาย
แบดแบดจังบอย
เออ
เธอไม่รักเธอมาต้องป้องปอง
คักหลายคักหลายคักหลาย
เอออ่ะอ่ะมาดิ
แบดบอย
อ่ะ
โนเม็ดเพชรตำบอย
เออ เธอไม่รู้กับผู้ชายแบดบอยบอกแม่นบอกแม่ก็แม่ก็บอก
แบด บอย
โอ
แบด้ บอย
คัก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 
อ้า โตเสียงนี่ เป็นนักร้องในอนาคตเด้อพี่น้องเด้อ
บ้า
หลานคอยเอาแต่ทางท้ายแบดบอย
นี่ก็เป็นหน่อย
สถานี รถ หรือว่าคิวรถสวรรณเขตมุกดาหารพี่น้อง รถคันนี้เตรียมสิออก เตรียมสิออก แล้วก็มี รถที่จะไป เวียดนาม แน่ ไปมุกดาหารแน่ และก็อยู่ทางคุณก็มันรถเมืองเวียงจันทน์ ผู้คนก็กำลังรอท่า ขึ้นรถ ไปตามจุดต่างๆ รถมุกดาหาร ขึ้นซีเมน
ได้มาฮอดแล้วปุ๊ เด้คนก็หลายๆจะมาเที่ยวทำอิฐแต่พี่น้อง เออ
<laughs> เออ สวัสดีสวัสดีแม่นแล้วมาฮอดแล้ว
เออ
<laughs> ของต้นของฝากฝากไปฝากมาทั้งที่ก็ฝากไปพุ่นอีก
ผักพะแยง แล้วก็ปลาแดกน้อยหนึ่ง
ของที่จะฝากไปพุ่นไอ้นะ
ฮะ เออรวมอยู่ในอันนี้แต่อันนี้แล้วบ่เอาเข้า
เอออันนี้มันของมา
มันเปียก
อ่าได้หลายแนวแท้
อ่าดีใจโอ้ย
เออดีใจบ่ลูก ดีใจบ่ลูกนบเอาลูกนบเอา
นบเอานบเอา เอ้ยเจ้าปลี
<laughs>
เออขนมแบบละลายกันฮะ
หมดแล้วนี่บ่เครื่องนะ
อืมงัดแค่นี้แหละ นี่บ่นี่บ่ นี่บ่
จีบนี่ก็แม่น นี่นี่รถถีบเจ้าเนี่ย
อ้าเถอะ
จับยกมาเลยเนี่ย
อะไรก็แม่เต่าเจ้าก็ได้กินขี้เงื่อนแหละ
เราเราซื้อใหม่เนาะนะครับ
หัวเต้
มาสี่เหลี่ยมสี่
เออ เป็นไง พวกกระเทยได้ ไม่ได้เห็นพวกกระเทยได้แบบนี้ได้ แก่งก้นวิจักวิจักกัน
เอ่อลูกหลานไปทำงาน แล้วแม่มารับเครื่อง เอ้า มาฮอดแต่เช้าอยู่เนาะ
มาหอมหอมมาหอมบางอ้ายกัน
เอ้ย
แพงไร
ไป มาฮอดแต่เช้า
ไป เออ แม่ นั่นน่ะ
มาได้มาได้ไปไปลูกไป
หนาวปะ
ไปหุ่นได้
อ่ะไปไปไปทางจะเห็นไม่เท่า พอกินเมื่อก็วันนี้
เรียกว่าไปหลับที่หลานหรือมาหลับที่
แม่ก็พี่ว่าเครื่องอะไร ไม่เท่าเอา
บ่อยากจื้อบันไดแล้วผู้นั้นนะ ผู้ใหญ่นี่จื้ออยู่
เออ
จื้อวะ
โอ้ยจะอยู่น้ำลาว
เออ
เนาะ แม่เขาสองปีกว่าจะเลี้ยงวะ
ตัวนี้เนี่ย
อันนี้
อันนี้มันไปช่วงอันใดนึงนี้
ไปนั่งน้ำมันเท้าแหละ
เออผู้ใหญ่นี่ เพิ่นได้เลี้ยงดนเลี้ยงหลาย อืม
ไปถ่ายรูปไปแม่ ไปแนมหน้าแนมหน้า
ได้เท่ากับหลานเพิ่น กอดกันอยู่
เออในดอกวะโอ้ยยังหนุ่มอยู่เลยเนาะ ยังหนุ่มอยู่เนาะ ลูกพกว่านางโมน
ที่สอง
เออ
นะ
พอแมนประมาณเนี่ยสามสี่สิบ
นั่นก็คือสองแม่ดอง
ทำก้อยกับ
ว่า
ห้าสิบเก้ายังหกสิบแล้ว
แบบนี้แหละพี่น้องเลยพ่อแม่เนาะหลังจากลูกมาฮอดมาถึงแล้วก็
เนาะ
มาฮับ
พอกันห้าสิบแปดห้าสิบเก้า
หลังจากทำแล้วกันแม่ลูกนี่ก็จะได้กลับคืน
เดี๋ยวนี้คนนี้ไปอยู่ปลูกปลูกหมักถั่วปลูกอัน
มาต่อบัตร ต่อบัตร ต่อบัตรต่อพาสปอร์ต
หมักถั่วมันหกท่านได้เป็น อ่ะไปที่กันจอนักเรียนก็ได้ละ
เดี๋ยวก็จะได้กลับ
ตัวลุ่มหากระปุก
เด็กพี่น้อง
แล้วจะมีมักม่วง
<laughs> แม่มาเอาข้าวเหนียวปิ้งไก่ ของกินมาให้ลูกมาเธอ เป็นอย่างเดล่ะ ได้ออมหวายมาสั่นมาให้ลูกสาวกิน โอ้ยมีน้องเลย เนาะ <laughs> ได้ของกินอย่างกาขึ้นฮอนลูก นอน ในไข่มดอีก เป็นไข่มดแดงเต็มกระปุก
เดี๋ยวนี้ได้กันมาแพง อ่ะคอย ได้บ้านไม่เท่าเด้อ
มาบัดนี้การสิได้ <laughs> กับยาวเตาเฮือนกันได้พี่น้องเด้อ
อ่า
เอ่อลูกๆหลานๆก็
ใจเด้อจ้ะ
ได้ของตอนของฝากแล้ว
ถ้าเขาเลิกแกจัดรถ
นะมาทำบะหมี่ขนมแน่นี่มาเท่าได้หนึ่งกัน
เจ็บนั่นแหละ
นกมาเด้อไป เออ
มาไปมามาตอนมามา
มาปะเด้อ
มามานี่
มาปะเด้อค่ะเด้อ